สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาทำเคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับด้านบนสุดจะปูด้วยหินแกรนิตนะครับส่วนรอบๆก็จะปูด้วยกระเบื้องนะครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลาทำประมาณ5วันนะครับ หวังว่าจะเป็นความรู้หรือเป็นไอเดียต่อยอดสำหรับทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราลองไปชมรายละเอียดกันต่อได้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูหน้างานกันก่อนนะครับก็ที่ตีผังไว้ในพื้นนะครับ เอาไว้สำหรับก่ออิฐและ เทปูนนะครับปูกระเบื้องส่วนด้านบนเป็นระดับเทพื้นและ เสียบเหล็กนะครับ ระดับตัวบนเป็นระดับเทคอนกรีตและวางหินแกรนิตนะครับและบริเวณที่จะเจาะฝากเหล็กนะ เคาน์เตอร์กว้างอยู่ที่55เซนระดับที่ใช้ขีดเส้นบนก็จะใช้ระดับน้ำนะครับหรือระดับน้ำสายยางนะครับขีดแล้วก็จะใช้หนูปาดโดยรอบนะครับเพื่อจะสกัดออกอีกที ความกว้างของช่องที่ปาดไว้อยู่ที่7เซนครับพื้นและฝาผนังนะครับลึกลงไปประมาณ1เซนนะครับหรือ1เซนครึ่งตอนที่ใช้ตัดก็เลื่อยวงเดือนและใบเลื่อยตัดหินนะครับ เวลาเข้ามุมก็จะใช้ฉากขีดทุกครั้งนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สกัดนะครับก็เริ่มสกัดกันเลยนะครับเอาออกตรงที่เราปาดไว้นะครับโดยรอบ แบบที่ช่างวาดไว้สำหรับทำเคาน์เตอร์นะครับ ท่อน้ำดีและน้ำเสียได้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปาดโดยรอบแล้วนะครับ ด้านบนส่วนพื้นก็กรีดร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้ที่เช็คระดับน้ำด้วยเลเซอร์นะครับ ตัวเล็กๆนะครับเหมือนตลับเมตรจะมีตาไก่อยู่ตรงกลางนะครับที่มือช่างชี้ไว้เมื่อกี้ เส้นเขียวๆเป็นเส้นระดับเลเซอร์นะครับก็จะเท่ากับเส้นระดับกระเบื้องเดิมนะครับก็เริ่มทำงานกันเลยแล้วครับก็จะ ก่ออิฐก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีถังน้ำแล้วก็ตัวต่อที่จะใช้น้ำหล่อเลี้ยงใบเลื่อยตัดนะครับเพื่อไม่ให้เกิด ควันมากนะครับ จะเจาะฝากเหล็กเสานะครับจะเจาะเฉียงๆนะครับพอเสียบลงไปเอียงๆแล้วก็งัดขึ้นตรงนะครับเหล็กถึงจะอยู่ บริเวณก่ออิฐก็จะเสียบเหล็กเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ที่วัดระดับน้ำด้วยเลเซอร์นะครับถ้าเราไม่มีเราก็ก่ออิฐหัวท้ายก่อนนะครับแล้วก็ขึงเอ็น ก็จะตรงเหมือนกันครับผม มาดูที่จะเริ่มทำเสาค้ำเคาน์เตอร์นะครับจะเสียบเอียงๆลักษณะนี้นะครับแล้วก็งัดตรง อย่างนี้ล็อกแน่ครับไม่ขยับเขยื้อนไม่ได้เสียบตรงๆนะครับเสียบเฉียงๆ อันนี้เป็นระดับน้ำเลเซอร์นะครับ ถ้าไม่มีก็ก่ออิฐหัวท้ายนะครับแล้วก็ขึงเอ็นใช้ได้เหมือนกันนะครับ ลิ้นชักกว้างที่43เซนนะครับบล็อกก็ต้องก่อสัก45เซนนะครับเผื่อไว้2เซนครับยาว55เซนนะครับ ใช้ระดับน้ำเลเซอร์ยิงเลยนะครับแล้วก็ปาดตาม ถ้าไม่มีก็ใช้ที่วัดระดับน้ำขีดได้นะครับแทนที่วัดระดับน้ำด้วยเลเซอร์ ประตูบานคู่อยู่ที่84เซนก็ทำกว้างเผื่อไว้ที่86เซนนะครับ ครับบริเวณที่ก่ออิฐจะใส่บานประตูตัวใหญ่นะครับตรงที่ปลายนิ้วชี้นะครับระดับน้ำเลเซอร์ยิงตลอดเลยนะครับเช็คระดับอยู่ที่62เซนครับ
ลิ้นชักสูงอยู่
ปูนที่ใช้ก็จะใช้ปูนปอร์ตแลนด์ประเภท2นะครับเป็นปูนสำเร็จปูนก่อนะครับผสมน้ำก่อได้เลยครับผมก็จะมาเริ่มตัดกระเบื้องนะครับเพื่อจะทำเสาค้ำเคาน์เตอร์นะครับอยู่ที่10เซน10เซนนะครับจำนวน4ตัว ก็จะเริ่มประกอบกันนะครับ จะใช้ก๊อตเทป หนังกาวแตะก่อนนะครับแล้วก็ยิงด้วยกาวร้อนอีกทีหนึ่งเพื่อให้อยู่ เราก็จะวางแบบอยู่ที่74เซนนะครับแล้วก็เทปูนได้ให้ถึง80เซนพอดีนะครับผม เริ่มหล่อเสากันเลยละครับ ลิ้นชักกว้างอยู่ที่44เซนนะครับก่ออิฐบล็อกก็ต้องเผื่อไว้ที่46เซนนะครับลักษณะนี้ หรือเผื่อไว้48เลยนะครับ ประตูบานใหญ่กว้างอยู่ที่ 84 เซนนะครับก่ออิฐก็ต้องอยู่ที่ประมาณ 86 เซนนะครับ อันนี้ก่อพอดีเลยครับอาจจะปาดออกก็ได้นะครับก็เผื่อข้างละเซนพอดีนะครับ จะได้สวมเข้าได้ง่ายๆนะครับเวลาประกอบเคาน์เตอร์ ดูอ่างล้างจานนะครับ ยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะครับ เคาน์เตอร์ยาวทั้งหมด2 เมตร 47 เซนนะครับ จะใช้กระเบื้องขนาด 60 คูณเมตร 20นะครับทำเป็นไม้แบบพื้นแทนนะครับ ที่วัดระดับน้ำด้วยเลเซอร์นะครับถ้าไม่มีก็ขึงเอ็นเอานะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเวลาก่อหรือดูแนวให้มันตรงก็เริ่มปูไม้แบบพื้นนะครับจะใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่ปูเลยนะครับแทน ระดับก็จะใช้เลเซอร์ระดับน้ำนะครับถ้าไม่มีก็ใช้ที่วัดระดับน้ำวัดได้นะครับผมแทนได้ ทั้งในแนวตั้งและแนวนอนนะครับใช้ที่วัดระดับน้ำแทนได้นะครับแทนที่วัดระดับน้ำด้วยเลเซอร์ครับ จะวางให้บนขอบที่เราตัดแต่ทีแรกนะครับแล้วก็วางไว้บนอิฐบล็อกด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำด้านล่างนะครับปาดเป็นช่องเล็กๆนะครับเสียบตะปูใส่เอียงๆแล้วก็งัดขึ้นนะครับเพื่อเอาไว้ยึด กับคอนกรีตที่เราเทนะครับจะได้ไม่หลุดร่อนออกจากกัน ลองใช้ที่วัดระดับน้ำแบบเก่าเช็คดูนะครับว่าระดับน้ำใช้ได้ไหมครับก็ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผม บริเวณฝาผนังก็จะเสียบเหล็กนะครับใช้สว่านเจาะเสียบเหล็กตามที่เรามาร์กรูไว้นะครับ ก็จะมีเว้นช่องสำหรับผูกเหล็กไว้ใส่อ่างล้างจานนะครับบริเวณนิ้วผมชี้นะครับ กับบริเวณตรงนี้จะใช้ไว้สำหรับวางเตาแก๊สนะครับ ก็จะเว้นผูกเหล็กบริเวณที่จะวางเตาแก๊สแล้วก็อ่างล้างจานนะครับเอาตามขนาดที่เราวัดได้นะครับก็เผื่อสัก2 เซนนะครับหรือเซนหนึ่งนะครับเวลาวางจะได้ง่ายขึ้น เสาค้ำเคาน์เตอร์ก็ถอดแบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ค้ำพอดีเริ่มผสมปูนในการเทนะครับก็จะใช้ปูนก่อสำเร็จนะครับผสมแล้วก็ปั้นปูนบริเวณรอบๆนะครับก่อนแล้วค่อยเทปูนด้านในตรงกลางนะครับ ต้องรอให้ปูนบริเวณรอบๆแข็งตัวสักหน่อยก่อนนะครับเขาเรียกว่าการปั้นปูน แล้วค่อยเอาปูนใส่บริเวณด้านกลางนะครับปูนที่ใช้สำหรับเท ท็อปปิ้งนะครับ เป็นปูนสำเร็จ ก็จะเทหนาอยู่ที่7 เซนก็จะเสมอกับรอยที่เราปาดไว้บนสุดพอดีนะครับผม ส่วนที่เราเว้นช่องว่างไว้นะครับพอปูนแห้งแล้วก็จะใช้ลูกหนูปาดอีกทีหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างพอปูนแข็งก็แต่งอีกทีนะครับถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับเราก็จะตัดแผ่นหินแกรนิตนะครับจะมาร์กเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับโดยใช้ลูกหนูปาดเป็นร่องไว้นะครับให้ทะลุ ก็สังเกตง่ายๆนะครับตรงปลายนิ้วที่ผมชี้ไว้นะครับตรงนี้ นี่ครับเป็นร่องจุดจุดจุดมาร์กไว้เพื่อจะไว้สำหรับตัดนะครับ ก็มาร์กจากด้านล่างนะครับ ปลายปูนตามแนวที่เราจะปูนะครับเว้นส่วนที่เราจะตัดไว้ ใช้ที่วัดระดับน้ำเช็คอีกทีนะครับทั้ง แนวนอนและแนวขวางนะครับ ถ้ามันเอียงหรืออะไรจะได้แก้ไขเลยนะครับก็เริ่มตัดกันแล้วนะครับใช้ลูกหนูตัดนะครับ กับใบตัด กระเบื้องนะครับผม ไอ้สีส้มๆนี่เป็นที่ เหมือนลักษณะดูดกระจกไว้นะครับจับพยุงไว้ครับ ก็เอาไว้ช่วยจับแผ่นหินเวลาดึงออกนะครับลักษณะนี้ไอ้ตัวจับกระจกเนี่ย คราวนี้ก็ปาดแผ่นพื้นที่เราเว้นช่องไว้ออกนะครับ ตามขนาดอ่างล้างจานนะครับที่เราวัดไว้ เรียบร้อยครับเตรียมวางอ่างได้เลยครับเอาอ่างรองกันเลยละครับตอนนี้ ไม่พอดีมีติดก็ต้องแต่งกันหน่อยนึงละครับ รอบสองน่าจะได้อ๋อยังติดอีกฝั่งหนึ่งครับก็ต้องแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบที่3หมดปัญหาครับลงพอดีเลย บริเวณที่จะวางเตาแก๊สก็ ตัดอีกจุดหนึ่งครับ ดูผลงานตัดหินแกรนิตของช่างนะครับพอดีเป๊ะ ตัดครั้งเดียวมันอาจจะไม่ได้หรอกครับพวกนี้เราก็ต้องคอยแต่งประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งนะครับถึงจะพอดีก็ต้องเผื่อไว้นะครับ เวลาวัดก็เผื่อบ้างนิดหน่อยนะครับเหมือนลักษณะแผ่นแรกนะครับก็มาร์กจากด้านล่างเลยก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ลูกหนูปาดเป็นร่องไว้ลักษณะนี้นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งเราจะได้เห็นรอยที่เรามาร์กไว้นะครับ เริ่มใส่ปูนนะครับ ไอตัวนี้เป็นตัว vibrator นะครับไว้เขย่าปูนให้มันเสมอนะครับหรือเขย่าปูนให้ไปได้ทั่ว จุดที่เราเทนะครับ ดูด้านในของเคาน์เตอร์นะครับบริเวณอ่าง ล้างจานนะครับก็พร้อมที่จะต่อระบบน้ำดีน้ำเสียนะครับตอนต่อไปเราก็จะปูกระเบื้องบริเวณรอบๆเคาน์เตอร์นะครับและเทพื้นของเคาน์เตอร์นะครับให้ได้ระดับความสูงที่จะใส่ ลิ้นชักนะครับ ครับที่วัดระดับน้ำด้วยเลเซอร์นะครับก็ต้องเช็คตาไก่ให้ดีนะครับว่าต้องได้ระดับไม่งั้นจะเพี้ยนไปหมดเลยมีก็ใช้ที่วัดระดับน้ำแทนได้นะครับปูนที่ใช้ก็จะเป็นปูน ปอร์ตแลนด์ประเภท2นะครับก่อฉาบ ส่วนผสมก็ปูน1ทราย2นะครับ แต่ส่วนมากถ้าทำนิดหน่อยก็จะใช้แบบสำเร็จเลยนะครับ มีขายทั่วไป คอยเช็คระดับน้ำด้วยเครื่องวัดเลเซอร์ตลอดเลยนะครับ ปลายผมนี่ก็เป็น top สุดแล้วนะครับวางแผ่นหิน ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวคั่น อิฐบล็อกนะครับไว้ใส่เคาน์เตอร์ลิ้นชักต่างๆนะครับ ในการตัดกระเบื้องก็ต้องปานีตหน่อยนะครับผมเห็นช่างตัดถึง 2-3 ครั้งนะครับบางจุด เพื่อให้ได้ขนาดตามต้องการนะครับก็ต้องอดทนหน่อยนะครับงานละเอียด ลิ้นชักกว้าง 64 เซนนะครับ คราวนี้ก็จะมาเทพื้นนะครับเพื่อให้สูงขึ้นได้ตามระดับที่เราต้องการนะครับของลิ้นชัก และบานประตูต่างๆนะครับนี่จะมีค่าระดับเดิมนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้จะเป็นเส้นของกระเบื้องเก่านะครับก็จะมีค่าระดับน้ำอยู่นะครับก็ใช้ได้จะเอาขวดพลาสติกวางไว้ก่อนแล้วเอาปูนเททับอีกทีหนึ่งนะครับลดน้ำหนักของคอนกรีตนะครับผมทำเคาน์เตอร์อยู่ชั้น2นะครับ ถ้าใส่ปูนเต็มๆเลยก็ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยว รับน้ำหนักมากๆชั้นระเบียงอาจจะพังลงไปได้นะครับผม ก็เป็นการลดน้ำหนักอย่างหนึ่งนะครับ ใส่ปูนให้ได้ระดับตามความสูงที่เราวัดลิ้นชักไว้นะครับ ก็ต้องสูงกว่าลิ้นชักหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อจะดึงเข้าดึงออกนะครับประมาณสักเซน เริ่มวัดตัดกระเบื้องปูพื้นตามจุด แรกก่อนนะครับแล้วก็จะวางระบบน้ำดีด้วยนะครับ ต่อให้ดูด้วยเลย มีติดครับก็คงจะต้องแต่งหน่อยนึงละครับลักษณะนี้ ตรงไหนสูงก็จะใช้ไวโบเรเตอร์เขย่านะครับเพื่อ ให้แผ่นกระเบื้องลง เริ่มวัดประกอบแล้วครับดูว่าใช้ได้ไหมครับก่อนที่ปูนจะแห้งนะครับ แท่งไม้ที่ช่างจับเมื่อกี้นี้เป็นตัววัดระดับด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะขีดสอไว้ก่อน คราวนี้เราก็สามารถเช็คระดับตรงจุดต่างๆได้เลยนะครับ ถ้าไหนสูงก็ใช้ตัว vibrator นะครับเขย่าลง ระดับเก่ากับเส้นระดับใหม่นะครับ จะดูเสมอกัน เช็คความสูงของช่องที่จะใส่ลิ้นชักอีกทีนะครับ เพื่อความแน่นอน ใช้ระดับน้ำเช็คด้านหน้าของกระเบื้องนะครับ เวลาปูจะได้เสมอกัน ก็คงจะได้ปาดปูนหน่อยนึงนะครับ ใช้ดินสอขีดมาร์กไว้นะครับ รูที่ใช้ฝังฟุกนะครับของบานประตูกับคอนกรีต คราวนี้เราลองมาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ที่ทำไป ระบบท่อน้ำเสียน้ำดีพร้อมที่จะต่อแล้วครับ ภายในก็ดูสะอาด ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้ละครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม